ลองดมกันเหรอแต่ห้ามกินเจ้าเนอะดมไม่ได้ หอมกว่าลูก
อืมหอมครับหอม
หอม
สวัสดีครั
นี่เจ้า
บ สวัสดีครับ มาปะกันแถมแล้วนะครับสำหรับขับนี่วันนี้นะครับ
เจ้า
เฮือนหลวง The Big Family Studio นะครับ ภูมิใจนำเสนอครับ สวัสดีครับแม่นวล <laughs> วันนี้ลดขั้นตอนได้ข่าวจากแม่นวลว่าวันนี้มีเมนูพิเศษระดับภัตตาคาร
เจ้าวันนี้ แม่นวลจะผัดเห็ดหูหนูใส่ไข่
อืม
แล้วก็จะใส่หอม
ครัวหลายอย่างนี้นะครับเนาะ
อะไรอย่าง หอมเรื่องใจธรรมดาเด้อ
อืม
ไปไหว้ดอยคำ
โด
พระเจ้าทันใจแล้วลงมาซื้อที่ อัน โครงการหลวง
อ๋อแม่ครับเมนูนี้มีวัตถุดิบและก็เครื่องปรุงส่วนประกอบอย่างพ้องครับแม่
เห็ดหูหนู
อืมเห็ดหูหนู
ไข่
ครับ
หอมหัวใหญ่
อืม
ผักกระปืนต้นหอมญี่ปุ่น
ครับโอ้หวานจั่ว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำมันงา
ไอ้ย่า
น้ำมันหอย
ครับ
ซีอิ๊วขาวผงชูรสเจ้ามีเตี้ยเจ้า
โอ้ง่ายๆเป็นอาอันนี้อันนี้เมนูนี้นี่เป็นอาหาร
ง่ายๆอาหารภัตตาคาร
คนหูก่อครับ ว่าเห็ดหูหนูหรือที่คนเมืองฮ้องว่าเห็ดหูละเนี่ย มันมีประโยชน์และสรรพคุณอย่างไรพ่อง
เห็ดหูหนูดำนะครับจะมีสารที่เรียกว่าอะดีโนซีนเนี่ยอยู่ในเป็นส่วนประกอบนะครับซึ่งไอสารตัวนี้แหละที่จะมีฤทธิ์ทำให้ ลดความหนืดของตัวเลือดนะครับแล้วก็ทำให้ ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคหัวใจนะครับนอกจากนี้นะครับเห็ดหูหนูดำเนี่ยนะครับมีไฟเบอร์สูงจึงทำให้ไม่เกิดอาการท้องผูกนะครับลดอาการท้องผูกแล้วก็ลดอาการของคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารได้ตัวนะครับ
เห็ดหูหนูเนี่ยต้องซอยอ่อนๆนะเจ้าเวลาเอาผัดมันจะได้ลำ มันจะได้เข้าเครื่องมัน วันนี้จะทำ ซอยย่อยๆคู่อันเลยนะเจ้า ถ้าเป็นเห็ดหูหนูแห้งมันก็ไปแหมรสชาติหนึ่งนะเจ้า เห็ดหูหนูแห้งนี่มันจะต้องเอามาแช่น้ำ ถ้าปกติมาซอยอ่อนๆแล้วก็มาผัดมันก็เป็นลำไปแหมอย่างหนึ่ง แต่แม่นวลจะใช้เห็ดหูหนูสดเพราะมันหาซื้อได้ง่าย
ตอนนี้เรากะ
เตรียมของ
เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าเราก็เริ่มผัดเลยลูก ตั้งกระทะ
จัดเลยฮะ
หิวข้าวแล้ว
<laughs> คนเมืองก็ฮ้อยก็
อยากกินข้าว
อยากกินข้าวไฟไหม้หลองเข้าอีกอะ
ไฟไหม้เราข้าว
เราใช้น้ำมัน
นี่ก่อน
น้ำมันรำข้าวแท้นะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวเขาก็น้ำมันงาใส่ทีหลัง
เอาฮะ
กะประมาณ สี่ช้อนห้าช้อนนะลูก ห้าช้อนโต๊ะนะ มันจะพัดให้มันหอมหอม
เห็นน้อยนะฮะ
แหมหน่อยลูกมาถึงเดี๋ยว โอเคพอละ เปิดไฟ
ครับผม
เปิดไฟแล้วก็เอาหอมลงก่อน
แม่ครับน้ำมันฮ้อนแล้วเอา
พอแล้วเอาหอมลงลูก
หอมลงเลยนะครับ
หอมใหญ่ลงน้ำมันหอม
โอ้ เสียงมาแล้วครับทุกๆคน
ครับถ้ามันหอมแล้วเอาไข่ลงเลย
มาพร้อมกับความหอม นี่เริ่มหอมแล้วนะครับ หอมก็เริ่มใสขึ้นน้อยละ
โอเคได้ละหอมได้ละเราก็จะเอาไข่ลงแล้วเจ้า
ครับ
ให้มันกระด้างก่อนนะแล้วก็กลนนะ
ในไข่นี่มีเคล็ดลับอย่างพ่อเหรอครับแม่
เราไม่จะบีบมะนาวลงไปหน่อยให้มันนุ่ม
ที่เราเตรียม อ๋อ
บางคนก็จะปรุงรสในนี่เลย
ครับ นี่เรากลนได้เลยแม่งครับ
ต้องกลนเตี้ยลูก
อ๋อรอมันเป็นตัวสักหน่อยนะครับเนาะ
อืม อืมเพราะ โอ้ เราต้องลุกขึ้นทางบนเลย ผัดไข่ให้สุกก่อนแล้วเราก็เอาเห็ดลง
ครับ
หนึ่งสองสามใช่ไหม
ปิ้นเลยลูกปิ้นปิ้น เราต้องลุกขึ้นทางบน ไม่ใช่ไข่ดาวหรอก โอเค <coughs> มันได้ตีแล้วเราก็เริ่มเอา ต้นหอมลง คนก่อน
อืม
ผัดก่อน
ต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเนาะ
ญี่ปุ่น ไปไหว้พระเจ้าทันใจมาแวะซื้อที่
โอ้เหมาะเลยฮะ
โครงการหลวง
<laughs>
ต้นหอมนี่มันหวานนะลูก
ครับ โอ้ยเมาอีกอะหอมแล้วนะครับเนี่ย
โอเคแล้วครับตอนนี้ลง เดี๋ยวเราผัดผัดก็ให้อย่าปรุงรสละ
ครับ เห็ดหูหน
ผัดนั้นสักคำก่อนูอืม
หรือเห็ดหูละนะครับแล้วแต่จะออก หอมขนาดครับแม่
ไม่จะใส่ ซีอิ๊วขาวแล้วเนอะ
อ๋อซีอิ๊วขาวลงไป
ซีอิ๊วขาว แม่จะใส่น้ำตาลลงไปหน่อย ปรุงรสอาหารจีนนี่นะ
ครับ
ห้ามลืมน้ำตาลนะลูก
อืม
ผัดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันหอยลงไป
อืม
เอาบะตวงแล้วเนาะเอาตามาเนาะ
โอ้ระดับแม่นวลฮะกะนี่จับเลยอะ
อืม แล้วก็ ผักกระพืนลงไปเลย
ว้าว
เดี๋ยวให้มันสุกละ
ครับ
แม่จะน้ำมันงาใส่เนาะสุดท้าย เราจะได้ปิดไฟเลย
อืม
น้ำมันงาเนี่ยใส่สุดท้ายนะลูก
อืม
ว้าวโอเค
โอ้หอมน้ำมันงาลอยขึ้นมาเลยฮะ
แม่น ติดตามด้วยหอมเจียว ล้ำกับงาไปหน่อยเนอะหอมเจียวนี่นะแต่เขาจะให้ใส่
อันนี้เพิ่มเติมจากภัตตาคารมาอีเนาะ
แม่นเจ้า
อืมเป็นสูตรแม่นวลแล้วล่ะเพราะแม่นวลแบบว่าต่อยอดคิดคนแล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ครับ
เอาลำปากไผ่ปากมันแล้วกัน
อ่า
โอ้ผงชูรสทำไปได้ใส่ด้วยแล้วเนาะ
ครับ
ใส่แป้งหวานนิดหน่อยเอ้า
อ่า
มันติดไปแล้วอ่ะ
เออนิดนึงนิดนึงฮะ
มันลำอ่ะ อืม โอเคเรียบร้อยปิดไฟ
จบข่าวโอ้ เสร็จแล้วพอตักเลยนะครับแม่
ครับตักเลยลูก
โด
ตักหมดละ ฮ้อนมือก่อน
เออได้ได้อยู่ครับ
ฮ้อนมือวางนี่ มันเป็นถ้วยสังกะสี อืม มือคว่ำนะ
<laughs>
คว่ำมาได้กินแล้วเนี่ย
เฮ้ เฮ้เลยล่ะ
อ่ะ ลองดมกันเหรอแต่ห้ามกินเจ้าเนอะดมมาได้ หอมกว่าลูก
อืมหอมครับหอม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 ครับ
หอมน้ำมันงาเนาะ อร่อยแน่วันนี้
อืม
คุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมและแม่นวลขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ